แถบดำที่เล็บเป็นสัญญาณของมะเร็งจริงหรือไม่ แถบดำที่เล็บเกิดจากอะไรได้บ้าง และแถบดำแบบไหนที่น่ากังวล ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ภาควิชาตจวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
มะเร็งผิวหนังชนิดที่เรากังวลที่ว่ามันรุนแรงเนี่ยถึงแม้จะไม่พบบ่อยในไทย แต่ก็พบได้แล้วก็มีความรุนแรงอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดที่เล็บได้ คราวนี้การเกิดที่เล็บเนี่ยลักษณะที่สำคัญอันนึงก็คือเป็นเรื่องของเล็บดำเป็นขีด ที่เล็บเนี่ยจะมีแถบสีน้ำตาลเป็นแนวเลยตามลักษณะความยาวของเล็บ อันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดนี้ได้
เรื่องแถบดำที่เล็บนี้จะเกี่ยวโยงกับเรื่องไฝหรือมะเร็ง รวมถึงการสามารถใช้หลักสังเกตเดียวกัน
นอกจากลักษณะที่เราคุยกันแล้วว่าไฝที่เราสงสัยจะเป็นมะเร็งชนิดที่น่ากังวลเนี้ย A B C D E แล้วเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นได้ทุกที่ในร่างกายของเราแต่อาจจะเน้นหน่อยก็คือบริเวณที่โดนแดด มันจะมีอีกที่หนึ่งก็มีคนที่กังวลพอสมควรเป็นเล็บดำเป็นขีด ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่อาจจะต้องคอยติดตามหรือเฝ้าระวังว่าเอ๊ะอันเนี้ยไฝหรือเปล่าหรือว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง
แต่ต้องเข้าใจว่าแถบที่เล็บเกิดได้จากหลายสาเหตุ
สีบนเล็บก็มีได้ตั้งแต่เปื้อนจากภายนอก บางคนทำอะไรที่เกี่ยวกับด่างทับทิม มือก็เปื้อนสีที่เล็บได้ แต่มันก็จะไม่เป็นแถบมันก็จะเปื้อนทั้งหมดทุกเล็บ หรือเป็นจากเชื้อราก็ได้ เชื้อราบางชนิดก็จะสร้างสี ก็มีสีดำ สีเขียว สีเทาได้ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นเป็นสีน้ำตาล เล็บดูเรียบร้อยดีไม่ขรุขระอะไรก็อาจจะเป็นเหมือนที่พูดถึงอะค่ะ ไฝกระ หรือว่าตัวมะเร็งผิวหนังชนิดที่สร้างสีอันนี้ได้
เล็บที่เป็นแถบแล้วอาจเป็นมะเร็งผิวหนังจะดูยังไงครับ
เล็บเราเนี่ยลองสังเกตนะคะ ส่วนใหญ่ดูที่นิ้วโป้ง เราจะเห็นลักษณะเป็นเสี้ยวพระจันทร์สีขาวอยู่ที่โคนเล็บ อันนั้นเนี่ยเป็นตัวสร้างเล็บ ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นสีน้ำตาลเกิดขึ้น เช่นมีไฝมีกระ หรือว่ามีมะเร็งผิวหนังชนิดที่สร้างสีอันเนี้ย ตัวนี้มันเป็นตัวสร้างเล็บ เพราะฉะนั้นสีที่สร้างเนี่ยมันก็จะออกมากับเล็บ แล้วมันก็จะเลื่อนไปทางแนวที่เล็บยาวเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เห็นเป็นขีดขึ้นมา คราวนี้ถ้าเกิดตัวที่สร้างสีอันเนี้ยมันมีลักษณะเรียบร้อยสม่ำเสมอ สีที่ออกก็จะมีขนาดเท่าเดิม และมีสีที่สม่ำเสมอไปเรื่อยๆตลอดแนวยาวของเล็บ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามตัวสร้างสีอันเนี้ยตัวไอเซลล์ที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่มันเป็นตัวสร้างสีเนี่ยสมมติมันเป็นมะเร็ง มันก็จะมีนิสัยโตขยายสีไม่สม่ำเสมอเหมือน A B C D E อย่างเงี้ยค่ะ สีที่มันอยู่ที่เล็บที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะไม่สม่ำเสมอ ตรงโคนเล็บก็จะมีขนาดที่กว้างกว่า เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นสีที่ออกมามันก็จะเป็นแบนที่ใหญ่กว่า
อาจารย์ยังอธิบายให้เข้าใจดังนี้
เวลามันสร้างใหม่ๆมันก็อยู่ตรงโคนใช่ไหมคะ พอเล็บยาวไปมันก็ไปตามตรงนี้ ส่วนที่มันไปไกลที่สุดก็คือส่วนที่อดีตสุดสร้างมาก่อนเพื่อน ตรงโคนก็คืออันใหม่ เพราะฉะนั้นตรงโคนเนี่ยถ้าเกิดโคนมันใหญ่ขึ้น ก็แปลว่าตัวที่สร้างมันเนี่ยโตขึ้น อ่า แล้วก็ถ้าเกิดสีสมมติบังเอิญแถบเท่ากันแต่สีไม่สม่ำเสมอ ตรงปลายตรงอดีตเนี่ยดูสีเรียบร้อยดีแต่ตรงโคนเนี่ยสีเริ่มเฮ้ยมีบางจุดมันเข้มอ่ะ บางจุดมันอ่อน อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นลักษณะที่อันตราย
อาจารย์ยังมีคำแนะนำดังนี้
แล้วก็ที่สำคัญถ้าเห็นแล้วขอให้รีบมาเลยก็คือตรงจมูกเล็บที่เป็นเนื้อนิ่มๆรอบๆเล็บเนี่ยค่ะมีสีน้ำตาลดำติดอยู่ ถ้าเห็นอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าเซลล์เนี่ยมันลามขึ้นมาเหนือจากเล็บขึ้นมาที่ตัวเนื้อเยื่อที่หุ้มเล็บนี้แล้ว อันนั้นก็แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์
ดังนั้นเมื่อพบความผิดปกติไม่ว่าที่เล็บ ไฝ หรือผิวหนัง ควรสังเกตและอาจปรึกษาแพทย์
แล้วก็การวินิจฉัยเนี่ยก็เหมือนกันก็คือถ้าเป็นมาตรฐานในการวินิจฉัยเลยก็คือต้องตัดชิ้นเนื้อเพื่อตรวจทางพยาธิวิทยา ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องทำในทุกกรณีที่เราสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งผิวหนัง ตรวจตรงนี้ก็จะยากหน่อยกว่าผิวหนังปกติ เพราะมันก็จะต้องมีเทคนิคที่ตัดไปแล้วทำให้เล็บที่ถูกตัดเนี่ยมีโอกาสเกิดการผิดรูปน้อยที่สุด เพราะไม่งั้นเราตัดไปเล็บก็อาจจะผิดรูปได้
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องแถบดำที่เล็บนี่เป็นยังไงครับ
ลักษณะเล็บดำเป็นขีดเนี่ยก็คือเป็นลักษณะที่เราเห็นสีน้ำตาลเป็นแถบตามยาวของเล็บ มันก็มีสาเหตุได้ทั้งจากยาจากการเจ็บป่วยไม่สบายบางอย่าง หรือว่าเป็นไฝกระหรือว่าเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดนี้ก็ได้ มันก็จะมีลักษณะการสังเกตของมันอีก สีที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะไม่สม่ำเสมอ ตรงโคนเล็บก็จะมีขนาดที่กว้างกว่าที่สำคัญมากๆอย่างที่บอกเห็นสีน้ำตาลดำตรงเนื้อเยื่อหุ้มเล็บตรงจมูกเล็บเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นอันตรายแล้ว
การหมั่นสังเกตและปรึกษาแพทย์ช่วยเพิ่มโอกาสการได้รับรักษาที่ทันต่อโรคนะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ เราต้องชัวร์แล้วจึงแชร์ เช็คให้แน่ก่อนแชร์เพื่อความชัวร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม